เอ้า นี่แกโดนไล่ออกมาแล้วเหรอ
อาจารย์เป็นคนไปบอกพี่สะใภ้ของหนูดาวเหรอครับ
แสดงว่าคุณลีอยู่ในบ้านใช่ไหม อืม มาเร็วดีเหมือนกันนี่ ไม่เสียแรงที่อุตส่าห์ไปหาถึงบ้าน ฉันจะบอกอะไรให้นะ แกเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของออกไปจากบ้านคุณหนูดาวซะ ไม่สิ แกเตรียมตัวออกไปจากชีวิตคุณหนูดาวซะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนตรงไหนแกกับคุณหนูดาวก็ไม่เหมาะสมกันเลยสักนิด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะการที่แกย้ายมาอยู่กับคุณหนูดาวเนี่ย มันหมายถึงแกไม่เคยให้เกียรติเขาเลย และฉันรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ย แกต้องสร้างปัญหาให้กับเขา ฉันถึงต้องไปบอกพี่สาวเขายังไงล่ะ ถ้าแกยังรักคุณหนูดาว ก็ออกไปซะ ออกไปตั้งแต่วันนี้ เพราะนี่คือสิ่งสุดท้ายที่แกพอจะทำให้เขาได้
แม้ใจ จริง จะรักเพียงใด แม้ในใจ ยังอยากจะมีตัวเธอนั้นไว้ นานเท่านาน อยากมีทางเดินร่วมกัน
เขาบอกว่าหนูดาวกำลังหลง
แล้วพี่ลีก็เชื่อเขา
พี่ไม่ได้ไม่ไว้ใจหนูดาวนะ แต่พี่ไม่ไว้ใจผู้ชายคนนั้น ผู้ชายที่จู่ๆก็หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ในบ้านหนูดาวโดยที่ไม่มีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง พี่ไม่ได้ตำหนิหนูดาวนะ แต่เรื่องแบบนี้ ประสบการณ์หนูดาวน้อยมาก บางทีหนูดาวอาจจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคนพวกนี้ก็ได้ ถ้าหนูดาว ยังคบผู้ชายแบบคุณวายุ หนูดาวจะต้องเจอปัญหาอีกมากมาย โดยเฉพาะกับดิน น้องดาวก็รู้ว่าพี่ชายของเราอ่ะมันเป็นยังไง ดินเขาห่วงน้องดาวมากเลยนะ เขาต้องการคนที่ปกป้องดูแล คนที่เป็นช้างเท้าหน้า แต่พี่พูดตรงๆนะ พี่มองไม่เห็นคุณสมบัติสักข้อหนึ่งในตัวคุณวายุเลย แล้ววันนี้โชคดีแค่ไหนแล้วว่าคนที่มาเจอดาวที่เนี่ยเป็นพี่ไม่ใช่ดิน พี่ไม่ได้บอกให้หนูดาวเลิกกับเขานะ แต่พี่ให้หนูดาวเตรียมตัวเตรียมใจตั้งรับให้ดีในวันที่ดินกลับมา ถ้าหนูดาวยังไม่เปลี่ยนใจจากผู้ชายคนนั้น หนูดาวจะต้องทำให้ดินเห็นความดีในตัวของเขาให้ได้ แต่ข้อดีนั้นต้องเป็นความจริง ไม่ใช่สิ่งที่หนูดาวสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเขา หนูดาวเข้าใจพี่ใช่ไหม
พี่ลีครับ คือการที่ผมเข้ามาอยู่ที่นี่มันไม่ใช่ความคิดของหนูดาวเลยนะครับ มันเป็นความคิดของผมเองอ่ะผมเข้ามาอยู่โดยที่ไม่ได้บอกหนูดาวเลยด้วยซ้ำอย่าต่อว่าหนูดาวเลยนะครับถ้าจะต่อว่าต่อว่าผมดีกว่า อย่าตำหนิหนูดาวเลยนะครับ
ไม่ต้องอธิบายหรอกค่ะ พี่ไม่มีสิทธิ์ว่าใคร พี่กลับก่อนนะหนูดาว แล้วอย่าลืมเอาที่พี่พูดไปคิดนะ
เดี๋ยวดาวเอาไปส่งค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
BugabooInter